ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีวี 360 องศาช้อปปิ้ง สินค้าคุณภาพ ชากาขาวนั่นเองค่ะ
อ่า ชากาขาวจากเวียงกาหลง
จากเวียงกาหลงนะคะ
อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
ใช่แล้ว แต่สำคัญที่สุดคือกระบวนการการผลิตชากาขาวนี่แหละ กว่าจะมาอยู่ในกล่องนี้ได้เนี่ย ผ่านกระบวนการอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะคะ
เดี๋ยวจะทราบเรื่องราวทั้งหมดเพราะว่าสิ่งที่เราเอามาให้คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันย่อมเป็นของดีแน่
ดังนั้นใครที่เป็นคนที่ชอบชาเป็นชีวิตจิตใจนะคะ เป็นคอดื่มน้ำชาจริงๆเนี่ยพลาดไม่ได้เลยกับสินค้าตัวนี้ที่ทีวี 360 องศาช้อปปิ้งคัดสรรมาอย่างดีให้ท่านผู้ชมนะคะ คือชาในโลกใบนี้เขาจะมีชาเขียวชาดำชาขาวนะคะ แล้วก็มีชาสมุนไพร
อ่า
ของเราเนี่ยนะคะ ชากาขาวจัดอยู่ในหมวดของชาสมุนไพร
อ่า
แต่เป็นชาสมุนไพรซึ่งถ้าเราพูดถึงชาสมุนไพรก็จะมีจากดอกไม้จากใบไม้จากอะไรอย่างเงี้ยที่ต้นนั้นต้นนี้มา แต่นี่คือต้นมะกล่ำตาหนูค่ะ
อ่านี่คือ
ชากาขาวมาจากต้นมะกล่ำตาหนู
ครับชากาขาวเนี่ยเป็นชาที่มาจากต้นมะกล่ำตาหนูนะครับบางทีเราไม่รู้จักกันว่ามะกล่ำตาหนูเป็นยังไงก็เป็นแบบในภาพที่เห็นอยู่นี่เลย
ค่ะ จุดสังเกตเลยนะคะ ต้นมะกล่ำตาหนูลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ที่พี่แซคเล่ามา
มันก็จะเป็นสีแดงๆเห็นไหมครับมันมีสีแดงๆแล้วก็ดำๆมันเลยมีลักษณะที่คิดว่าเออเนี่ยมันคือมันเหมือนมันเหมือนตาหนูนะอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อเขาก็เลยตั้งชื่อตามลักษณะของเมล็ด
แล้วเขามีดอกด้วยนะเห็นดอกไหมครับดอกสีม่วงๆ
แปลกเนาะดอกสีม่วงพอเป็นเมล็ดออกมากลายเป็นสีที่เราเห็น
อ่า อ่า แล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยมันเอามาปลูกเองได้นะครับอย่างเช่นวิสาหกิจชุมชนของที่เวียงกะหลงเนี่ยเขามาปลูกเอง
สีแดงดำ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพทั้งหมดที่เป็นแบบว่าเขาปลูกกันเป็นแบบไร่ใหญ่เลยอ่ะ
ใช่แล้ว
แล้วมันกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนก็หมายความว่ามาสร้างเป็นอาชีพได้จริงแล้วเขาบอกว่าเครื่องดื่มที่มันดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอันดับรองมาจากน้ำ
ค่ะ
ก็คือชานั่นเองคุณปอ
รองจากน้ำคือชา
เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเรามักจะไปดื่มพวกเครื่องดื่มอัดลมน้ำอัดลมกันเยอะนะครับหรือไปดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงเช่นกาแฟอะไรพวกนี้การดื่มชามันดีต่อสุขภาพมากกว่าตอนนี้เราจะมาดูต่อ
ซะเยอะซะเยอะแต่
ชากาขาวมีประวัติความเป็นมา
ใช่แล้ว
ซึ่งคุณปอเนี่ยเป็น ฐานะเป็นผู้อำนวยการ
สื่อสารองค์กร
ของที่
เมืองวัฒนธรรมเวียงกาหลงค่ะ
เวียงกาหลงมาเกี่ยวข้องอะไรกับชากาขาวคุณปอ
เพราะที่นั่นคือแหล่งกำเนิดของชากาขาวนั่นเองเขาปลูกต้นมะกล่ำตาหนูให้กลายมาเป็นชากาขาวที่เวียงกาหลงค่ะ
อ่า อืม
ที่เวียงกาหลงแห่งนี้ค่ะยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ที่แสวงบุญด้วยจะมีกิจกรรมนะคะของสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็มีวิสาหกิจชุมชนมีหมู่บ้านศีลห้าแบบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม ที่นี่เป็นเมืองเก่านะคุณปอใช่ไหมครับ
ที่นี่เป็นเมืองเก่าอายุเก่าแก่กว่าพันปีแล้วค่ะ
มี มีคันดินเลยนะผู้ชมเคยเห็นคันดินไหมคันดินเป็นคูเมือง
มีคูเมือง เป็นคูเมืองเป็นคันดินเลยค่ะ
อ่า คันดินเนี่ยเอาไว้ป้องกันศัตรูเลยนะ
ใช่แล้ว
อยู่ที่เนี่ยที่เวียงกาหลงเนี่ยอายุเป็นพันปีแบบที่คุณปอว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะสถานที่แห่งนี้ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเหนือสุดยอดแห่งสยามอยู่ที่พื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติที่เรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกอ่ะปลอดสารพิษที่บอกว่าเป็นเมืองเก่ามีประวัติความเป็นมายาวนานเป็นพันปีเพราะว่าได้มีการขุดพบ สิ่งของที่เป็นของโบราณอ่ะขุดพบของใช้ภายในบ้านที่ตั้งแต่โบราณนะคะก็เขาไปจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์
ก็จะมีเครื่องเคลือบดินเผา
เครื่องเคลือบดินเผาซึ่งเป็นของขึ้นชื่อ
เขาไปพบเตาเผาโบราณเลยนะ
พบเตาเผาโบราณพบเครื่องเคลือบดินเผาที่ขึ้นชื่อเพราะว่าดินที่เวียงกาหลงเขาจะไม่เหมือนที่ไหนในโลกเลยค่ะเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษของเขาเองเวลาเอาไป ทำเป็นเครื่องปั้นดินเผาตอนที่ไปเข้าเตาเผาเนี่ยเขาจะแตกลายเองโดยธรรมชาติสีมาจากธรรมชาติเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณภาพของดินที่เป็นไปตามหลักภูมิศาสตร์ แล้วก็รวมถึงศิลปะความรู้ความสามารถของช่างที่เป็นช่างฝีมือล้านนาในการเขียนลายลงบนเครื่องปั้นดินเผาด้วยเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นแจกันขนาดใหญ่ยิ่งใบใหญ่เท่าไหร่ก็จะทำยากขึ้นเท่านั้นนะคะแล้วใบหนึ่งนี่ใช้เวลาทำหลายเดือนเลยทีเดียวนะคะก็จะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นล้านนาสะท้อนถึงความเป็นธรรมชาติเป็นวิถีชีวิตที่มีมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่นกว่าพันปีแล้วสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งบุญสถานที่แห่งธรรมค่ะเต็มไปด้วยศิลปะความงดงามเห็นไหมคะสีที่ท่านเห็นเนี่ยพี่แจ๊คคะท่านผู้ชมคะสีเครื่องปั้นดินเผานี่เป็นสีธรรมชาติเขานะคะ
ครับ
ยกเว้นลายเส้นที่วาดลงไปก็จะเป็นลายเส้นของสี ที่วาดลวดลายลงไปแต่ถ้าดูลึกที่เนื้อของเครื่องปั้นดินเผาเครื่องเคลือบนี้ค่ะเนื้อเขาจะแตกลายโดยธรรมชาติถ้าเห็นใกล้ๆนี่จะเห็นเลยว่านี่คือดินสรรพคุณของดินคุณสมบัติของดินที่เวียงกาหลงเวลาทำเครื่องปั้นดินเผาออกมาแล้วจะไม่เหมือนใครดินที่นั่นไม่เหมือนใครจริงๆแล้วยิ่งปลูกต้นมะกล่ำตาหนูนะคะกับสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็ปลูกด้วยคนที่มีจิตใจที่ดีงามงดงามด้วยเนี่ย มะกล่ำตาหนูที่กลายมาเป็นชากาขาวในกล่องนี้ค่ะนะคะจึงทำให้เรา ภูมิใจที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้ถึงที่มาของชากาขาวในแง่มุมของความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวที่เวียงกาหลงนั่นเองค่ะ
ก็เป็นเมืองที่มีประวัติมายาวนาน
ใช่แล้วค่ะ
นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของการเกิดวิสาหกิจชุมชนที่เวียงกาหลงนะครับแล้วก็นำมาซึ่งการสร้างชากาขาวขึ้นมานะครับที่คุณผู้ชมเห็นภาพจากมุมสูงนะเราเห็นเป็นแถวทิวแถวเหมือนเป็นล็อกของการปลูกชาถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันคือมะกล่ำตาหนูนะครับมันอาจจะเหมือนชาแต่จริงๆคือมะกล่ำตาหนูครับชาในกล่องเนี่ยมีวิธีการทำมายังไงดูภาพประกอบไปเลยนะครับสิ่งที่เขาทำกันเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ทางชาวบ้านเนี่ยต้องไปมีขั้นตอนการเก็บนะครับเขาต้องเก็บเนี่ยการเก็บชาจะเก็บได้ในช่วงตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวประมาณมกราคมถึงประมาณสิ้นสุดฤดูร้อนก็คือประมาณเมษายนเนี่ยไปเก็บเราต้องเก็บตอนที่แดดมันจ้าๆนะครับเพราะว่าใบมันจะสีเข้มมากเราจะเอาส่วนที่ใบที่สีเข้มมานะครับไม่ได้เอาเป็นส่วนยอดไม่เอาดอกไม่เอาเมล็ดมานะครับเอาแต่ใบมานะครับจากนั้นก็จะต้องไปสู่กระบวนการตากการนวด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตากก็ตากหลายครั้งนะครับนวดก็นวดหลายครั้งเพื่อให้ได้ดึงเอารสชาติดึงเอาคุณภาพดึงเอาสรรพคุณของชามะกล่ำตาหนูเนี่ยออกมาให้ได้มากๆนะครับแล้วก็ไปสู่กระบวนการคั่ว
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อให้พัฒนารสชาติแล้วก็คุณภาพของชาเนี่ยให้มันมีประโยชน์มากเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนี่คือ
คือเขานวดนะคะหลังจากนวดก่อนที่จะเอาไปคั่วเนี่ยเขาจะต้องเอานำไปผึ่งแดดก่อนนะคะ
ใช่
ซึ่งการผึ่งแดดจะทำให้ใบมะกล่ำตาหนูแปรรูปเป็นชาได้สมบูรณ์แบบก็คือจะมีการระเหยความชื้นออกไป
แบบนี้3รอบคิดดูเลยว่า
<laughs>
เป็นความพยายามของชาวเวียงกาหลงขนาดไหนที่จะทำให้ชาเนี่ยออกมาและให้มีคุณภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วแบบนี้พอคั่วเสร็จถึงจะไปสู่กระบวนการทำให้กลายเป็นชาในผงเป็นผงเล็กๆ
คือขั้นตอนในการบรรจุอยู่ในซองแบบนี้ค่ะเขาเป็นไปตามมาตรฐานของคุณภาพสินค้านี่ได้รับการรับรองจากอย.เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็จะมารีวิวแล้วล่ะตอนนี้คุณปอจะทำให้ดูแล้วล่ะว่าการชงชากาขาวเป็นยังไง
ค่ะนี่คือ1กล่อง1 กล่องมีทั้งหมด10ซองแบบนี้นะคะ
ครับ อ่า
นี่ค่ะใส่ลงไปในชา
นี่ไงนี่ไง
ในกาใส่ลงไปในกาชงชาแหมแล้วทำ
กานี้คือกาลายเวียงกาหลงเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับแต่ว่าเป็นยุคปัจจุบันแล้วก็ทำแล้วก็มีจำหน่ายด้วย แกะออกมานะครับ
นี่นะคะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนคุณผู้ชมดื่มปกตินั่นแหละดื่มทุกวันนะครับ
นี่นะคะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราใส่น้ำร้อนลงไปเลยนะคะใส่น้ำร้อนเติมลงไปเลยฟู นี่ค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะคะจับเวลาได้เลยประมาณ2นาทีก็ดื่มได้ละ
ก็คือการดื่มชาเหมือนชาทั่วไปเหมือนที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นชาในซองแล้วก็เอาไปแช่ในน้ำในแก้วเนี่ยแหละนะครับประมาณจริงๆแล้วประมาณ1นาทีเขาก็จะละลายออกมานะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผงชาข้างใน
เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะจะได้รับประโยชน์อย่างยิ่งจากชาไม่ว่าจะเป็นชาอะไรก็ตามแต่นะคะมีประโยชน์อยู่แล้วเพียงแต่วันนี้เนี่ย ปอภูมิใจนำเสนอชากาขาวเพราะทำจากต้นมะกล่ำตาหนูและต้นมะกล่ำตาหนูเขาเป็นพืชทางด้านสมุนไพรอยู่แล้ว
ครับ
มีสรรพคุณทางยาอยู่แล้วนะคะ
อืม
ดังนั้นการจิบชาไม่ว่าจะเป็นการจิบระหว่างรับประทานอาหารจิบระหว่างวันจิบก่อนนอนนะคะนั่นคือการเติมสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปในร่างกายของเราโดยเฉพาะชาที่ทำมาจากมะกล่ำตาหนูซึ่งถือว่าเป็นสมุนไพรมีสรรพคุณทางยานะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมคอยสังเกตนะคะการดื่มชานอกจากจะทำให้เราสดชื่นอารมณ์ดีผ่อนคลายความตึงเครียดแล้ว สังเกตถ้าหากว่าดื่มสม่ำเสมอจะมีคุณประโยชน์ก็คือทำให้ผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้นขึ้นมีน้ำมีนวลและดูอ่อนเยาว์แล้วก็ช่วยป้องกันไวรัสและแบคทีเรียต่างๆได้ด้วย นอกจากนี้เนี่ยชาก็ยังเต็มไปด้วยสารแอนตี้ออกซิแดนต์และฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยในการปกป้องอาการเจ็บป่วยต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะพี่แจ๊คค่ะ
อืม เนี่ยครับมันจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพงั้นการดื่มชาสมุนไพรมันจึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับและถ้าเรามาดื่มแทนน้ำเนี่ยผมว่าช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ย ก็ได้ทั้งน้ำด้วยเราต้องดื่มน้ำไปในร่างกายให้ได้น้ำเยอะๆใช่ไหมขณะที่ได้น้ำเยอะๆแล้ว
อืม ค่ะ
สรรพคุณทางยาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรได้พูดไว้นะครับในคณะเภสัชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้บอกไว้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
และนี่ก็คือ
เดี๋ยวพี่แซกจิบโชว์เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ จริงๆก็ดื่มอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ดื่มนะของปอจะดื่มจากในกานะคะของปอดื่มจากในกาแล้วกันนะคะ
นะครับ
ของปอดื่มจากในกาพี่แซกดื่มจากในแก้วนะคะ
จริงๆถ้าคุณผู้ชมชอบแบบเข้มข้นหน่อยก็แช่นานกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะทำได้มากกว่าหนึ่งถ้วยอยู่แล้ว
ค่ะใช่แล้ว ทำได้มากกว่าคือสมมติว่าดื่มหมดแล้วแก้วแล้วก็เติมน้ำต่อได้
นะครับ
2-3 ครั้ง
เดี๋ยวคุณปอดื่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวได้ใส่หน้ากากปิด นะครับในสถานการณ์โควิดถึงแม้เราจะเป็นสามีภรรยากันแต่เราก็ต้อง
อืม ถึงแม้จะอยู่ในบ้านเดียวกันคุณหมอบอกแล้วนะคะ
ครับแล้วเราก็ต้องช่วยกันรณรงค์ด้วยคุณผู้ชมทางบ้านได้ดูจะได้รู้ว่าขนาดสามีภรรยาเรายังเคร่งครัดในโควิดเลยนะครับ
ค่ะ 2-3 รอบเลย
มาตาผมแล้วนะครับก็จะดื่มชากาขาวนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญพี่แซคค่ะเชิญพี่แซค
นานๆเนาะเราจะได้เห็นหน้ากันเต็มๆเอาแว่นออกด้วยดีกว่า
เชิญพี่แซคเชิญพี่แซค
ทุกทีจะไม่ค่อยได้ใส่แว่นนะครับเดี๋ยวนี้ไปตามอายุอ่ะมันก็ต้องดื่มใส่แว่นหน่อยนี่ครับชากาขาวสีเหลืองทองเลยนะ กลิ่นดีมาก
กลิ่นหอมมาก เป็นไงจิบแล้วแบบทำให้โล่งเนาะ
โล่ง
โล่งคอโล่งแล้วก็ความรู้สึกเราคือผ่อนคลายแล้วก็
คือน้ำอุ่นๆเนี่ยมันทำให้เราตื่นตัวอยู่แล้ว
ใช
แล้วมัน่มีชากาขาวเข้าไปด้วยเนี่ยมันทำให้แบบ รู้สึกว่า เฟรชขึ้น
แล้วที่สำคัญคือเขาหวานติดปลายลิ้นหน่อยๆเห็นไหมคะ
นะครับ ใช่ตอนนี้มีความรู้สึกของการหวานติดปลายลิ้นนะถ้าใครที่แบบว่ามีปัญหา
อ่า แล้วหวานติดปลายลิ้นเป็นยังไง <laughs> อยากรู้ก็ต้องชิมเอง
ใช่ต้องชิมเองและที่สำคัญใครที่มีปัญหาเรื่องความหวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาลในเลือดอะไรเงี้ยผมว่าใช้ความหวานจากชากาขาวนี่ก็ช่วยได้
อ๋อ ค่ะหวานนิดหน่อยค่ะหวานติดปลายลิ้นนิดๆเองค่ะท่านผู้ชมคะเป็นชาที่ดื่มง่ายคล่องคอรสไม่เฝื่อนนะคะ
ชงก็ง่ายนะ
ใช่แล้ว
ก็เหมือนกับเราชงชาทั่วๆไปแหละใส่ถุงชาลงไปแล้วก็มาเนี่ยผมก็แช่ต่อหรือว่าเอาไปดื่มอีกมากกว่า1ครั้งก็ได้
อืม ค่ะ
กาขาวดีมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่ ยังไงเสียเราได้ประโยชน์จากการดื่มชาสมุนไพรอยู่แล้วแต่ว่าคุณต้องลองสมุนไพรจากมะกล่ำตาหนู
ค่ะ ใช่แล้วสั่งซื้อเลยค่ะอุดหนุนเราสองคนด้วยนะคะอุดหนุนวิสาหกิจชุมชน
ยืนยันว่า ทางวิสาหกิจชุมชนเวียงกาหลงบอกว่ามีที่เนี่ยที่เดียวนะครับของชามะกล่ำตาหนูที่ปลูกแล้วก็ทำด้วยกระบวนการนี้นะกระบวนการที่เราเล่าให้ผู้ชมฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวมาจากเมืองเก่าดินอุดมสมบูรณ์เวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรมมีภูมิปัญญามากมายมาแต่โบราณและก็มีภูมิปัญญาที่ทำชากาขาวให้เป็นชาเพื่อวิสาหกิจชุมชนและพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของช่องสถานีรักโลกที่มาติดตามรายการทีวี
ค่ะ ค่ะ
360 องศาช็อปกับเรานะครับ
แค่แจ้งชื่อทีมงานไว้แจ้งที่อยู่ไว้เราส่งให้ถึงบ้านเลยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายไม่คิดค่าส่งนะคะ180 บาทฟรีค่าส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
คุณสั่ง1กล่องเราก็ส่งให้ฟรีคุณสั่ง2กล่องก็ฟรีคือทุกอย่างฟรีหมดนะครับ
ค่ะ 10 กล่อง100กล่องได้หมดนะคะจะส่ง
ยิ่ง เหมามากๆเป็นผลดีต่อชาวบ้านที่เวียงกาหลง่
ใช ค่ะ
นะครับทีวี360องศาช้อปปิ้งไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่หรอก
เราอยากช่วยชาวบ้าน
เราอยากช่วยชาวบ้านมากกว่า
ค่ะแล้วเราก็ชอบรสชาติของชากาขาวเพราะเราติดกันทั้งคู่เลยนะคะกับชากาขาว
ใช่ครับและที่สำคัญนี่คือสินค้าชิ้นแรกที่ทีวี360องศาช้อปปิ้งเลือกมาส่งถึงคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีการนำเสนอโดยผมและคุณปอด้วยเป็นสินค้าแรกนะครับสินค้าต่อๆไปย่อมมีต่อไปในอนาคตแน่นอนคุณผู้ชมต้องคอยมาติดตามชมเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ชากาขาวได้รับการรับรองจากอย.เรียบร้อยบรรจุภัณฑ์กระบวนการการผลิตทุกอย่างสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานดื่มแล้วดีต่อสุขภาพมีผลงานวิจัยเกี่ยวกับชาของสถาบันการศึกษารองรับแล้วนะคะว่าการดื่มชานั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยเรื่องของระบบการขับถ่ายระบบย่อยอาหารระบบปัสสาวะและการทำงานของหัวใจดีขึ้นนะคะนั่นคือผลงานวิจัยที่มีมาแล้วและโดยเฉพาะวันนี้ชากาขาวทำจากต้นมะกล่ำตาหนูเป็นพืชสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพในเชิงของความเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสรรพคุณทางยาด้วยดังนั้นวันนี้ของดีทั้งหมดสิ่งดีๆสุขภาพที่ดีความสุขของคุณอยู่ในกล่องนี้ชากาขาวนะคะ180 บาทมีทั้งหมด10 ซอง1ซองชงได้ 2-3 รอบเลยนะคะท่านผู้ชมช่วยอุดหนุนสถานีรักโลกของเราทีวี360องศาช้อปปิ้งอุดหนุนวิสาหกิจชุมชนช่วยเหลือชาวบ้านพี่น้องคนไทยด้วยกันแล้วได้สิ่งดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะเติมสิ่งดีๆเข้าไปในร่างกายของเรา
ชาที่เป็นจากวิสาหกิจชุมชนเวียงกาหลงแห่งเดียวในประเทศไทยเป็นชาจากภูมิปัญญาคนไทยที่ผลิตขึ้นมานะครับงั้นก็อยากให้พวกเราช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมนะครับโปรโมชั่น1กล่อง180
ค่ะ ใช่แล้ว
บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับโทรมาเดี๋ยวนี้ที่ 02-519-5559 ต่อ 14 ครับแล้วก็ที่ LINE @tv360 Shopping แล้วก็ที่ Facebook ช่องสถานีรักโลกนะครับ
ท่านต้องซื้อวันนี้ตอนนี้ช่วงนี้ที่เป็นช่วงเฉลิมฉลองครบรอบ 18 ปีของ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะคะเราอยู่กับท่านผู้ชมมาอยู่คู่สังคมไทยมา 18 ปีก้าวขึ้นสู่ปีที่ 19 แล้วเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาก็เลยอยู่ในช่วงที่เป็นโปรโมชั่นอยู่เราเฉลิมฉลองอยู่ส่งฟรีทั่วประเทศท่านต้องสั่งซื้อวันนี้เลยไม่ต้องลังเลไม่ต้องคิดนานนะคะของดีส่งถึงบ้านแล้วปอกับพี่แซคนำมาฝากขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่วันจันทร์นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทีวี360องศาช้อปปิ้งจบด้วยท่าหน่อยสิคะ
ครับ ทีวี360องศาใน
ช้อปปิ้งแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชากาขาว ชาสมุนไพรจากเวียงกาหลง ออร์แกนิก 100% หอม หวานจากธรรมชาติ จิบร้อนก็ชุ่มคอ ดื่มเย็นก็สดชื่น บรรเทาอาการเจ็บคอได้ด้วยนะ โปรโมชั่นตอนนี้ ชากาขาว 1 กล่อง ราคา 180 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ จะกี่กล่องก็ส่งฟรี ซื้อตอนนี้เลยที่เพจสถานีรักโลก หรือโทรเลย 02 519 5559